สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Mark ทรี Channel นะครับ อ่าสำหรับวันนี้สำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็นรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับ ก็จะมีการ เลือกหุ้นมาให้ทุกๆวันนะครับ ที่ติดสแกนมาเนาะโดยอาจจะมีเงื่อนไขว่าหุ้นตัวนี้นะครับต้องเคย all time high มาแล้ว ภายในระยะเวลา สิบ วันนะครับ บวกกับ วันนี้นะครับมี volume เข้า support นะครับมาก็จะเลือกคัดคัดมาให้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับของวันนี้นะครับวันที่ สิบสี่ เนี่ยเราไปดูก่อนครับว่าวันที่ สิบสอง นะครับที่เราทำการบ้านกันไว้นะครับว่า เขาเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ก่อนจะไปเริ่มครับดูตลาดเซ็ตก่อนตลาดเซ็ตวันนี้นะครับก็ติดลบนะครับ เปิดตอนเช้าถือว่าสวย แต่ว่าสุดท้ายนะครับติดลบไปถึงลบ สองจุดหก นะครับลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุด นั่นเองนะครับเขาก็ยังอยู่ในกรอบนี้นะครับที่ตั้ง stop loss ไว้เนาะ ก็ยังถือว่าเล่นในกรอบนะครับอ่ะไปดูตัวแรกนะครับดูเร็วๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ A เอ ที พี สามสิบ นะครับเป็นยังไงอ๋อเขาก็เขาก็ยังอยู่ในแนว ถือว่าอยู่ในแนวที่เราตั้งรับไว้เลยนะ ถูกไหมใช่นะครับหนึ่ง หนึ่งจุดหกหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับของเขานะครับ ก็อย่าหลุดแนวนี้นะ ขอร้องว่าอย่าอย่าหลุดแนวนี้ ถ้าถ้าพรุ่งนี้ไม่หลุดแนวนี้นะ อันเนี้ยน่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าตัวที่เรา top pick ไว้ตัวที่สองโคแมน โอ้โหโคแมนนี้ถือว่า เปิดไปได้สวยนะ เปิดไปได้สวยนะครับ ก็ขอเลื่อนนะครับ อ่า ขอเลื่อน stop loss ขึ้นไปนะครับสำหรับตัวโคแมนถือว่าเป็นตัวที่ทำได้ดีนะ สำหรับตัวนี้นะครับก็ เราก็ต้องยกขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ถือว่าทะลุแนวต้านที่เขาเคยทำไว้ด้วยเนาะ อ่าลองดูนะครับ ลองดูสำหรับตัวนี้ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว ที เอ ซี ซี นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในในในเกณฑ์ที่เรารับได้นะครับ ก็ลองดู นะครับ แต่ว่า trend trend โดยรวมเนี่ยเขายังเป็นขาขึ้นนะ ยังเป็นขาขึ้นนะครับ อมตะนะครับโอ้อันเนี้ย น่าสนใจและน่าสนใจตรงที่ระวังนะครับ ระวังแล้วว่าอาจจะมีทิศทางในใน ทิศทางลงนะครับ ดูจากทรงแบบนี้นะครับ เป็นโดจิเนี่ยเขากำลังเลือกทางอยู่นะครับ ว่าจะไปทางไหนเนาะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกัน อ่า เอ โอ ที เอ โอ ที ตัวนี้ก็ อาจจะเป็นตัวที่ เขาเล่นกันเป็นรอบๆแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครที่ทนถือได้ก็ลองดูนะครับสำหรับหุ้นเปิดเมืองแบบนี้ อ่ามาดู บี ที เอส นะครับ ตัว บี ที เอส เนี่ย เดี๋ยวดูซิว่าอยู่ในแนวรับที่เราตั้งไว้หรือเปล่า โอ้แนวรับลึกเลยนะครับสำหรับตัว บี ที เอส ที่เราตั้งไว้ก็คือ เก้าจุดห้า นะครับแนวแนวแนวรับที่เราให้ไว้เนาะ แต่ตอนเนี้ย ก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าพักตัวได้สวยนะเขามีการแทงลงมาแต่ว่าเขาก็ยังยืนได้นะครับในแนวต้านเดิมที่เขาเคยทำ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับตัว ซี เค เป็นไงบ้าง โอ้ ซี เค มีแรงขายลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี volume อันนี้ support และ ซี เค เนี่ย ก็ยังทรงๆนะถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่าทิศทางเขาก็ยังเป็นขาขึ้นครับถ้าเป็นภาพใหญ่เนี่ยเห็นไหม ทรงกราฟใหญ่เขายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับอันนี้ก็ เราก็ยังเอาไว้ใน favorite ได้นะสำหรับตัว ซี เค นะครับต่อไปจะเป็นตัวโอ้โห ที เอ็น ดี ที ตัวนี้ ทรงเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่ามันเป็น ทรงถ้ามามองอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือน hammer ทิ้งทิ้งหัวลงแล้วนะเป็นการเคลียร์ เคลียร์ข้างบนนะ แต่เคลียร์แบบเนี้ยแสดงว่ามันผ่านแนวต้านไม่ได้นะครับก็ต้องมาดูว่า เราอาจจะต้องเลื่อนนะครับ เลื่อนแนวรับของเราลงนะถ้าใครอยากเล่นตัวนี้เนาะเพราะว่ามัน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 แสดงพฤติกรรมมาแล้วว่ามันมันไม่ให้ผ่านนะครับสำหรับแนวต้าน ตรงเนี้ย อันเนี้ยก็เอาออกไปก็ได้นะครับเนาะแบบเราไม่สนใจแล้วนะครับตัวแบบนี้ ต่อมาตัวพาโก้โอ้พาโก้นี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เขาแทอ่าเขาจุดพูขึ้นมาเนาะแล้วก็ volume เนี่ยเข้า support แล้วเขาก็มีแรงขายลงมานะครับแต่ว่ามันยังมันยังอยู่ในทรงที่สวย นะครับแล้วก็ถ้ามองจากมุมนี้นะครับตัวแนวต้านที่ที่เราเคยให้ไว้เนี่ย ตัวแนวต้านเนี่ยเราจะให้ไว้ที่ประมาณ แนวรับที่เราให้ไว้นะครับก็คือ สองจุดเก้าสอง เนาะ สองจุดเก้าสอง แต่ถ้าหลุด stop loss สองจุดแปดแปด ก็ต้อง cut loss นะครับ อ่ะถือว่ายังทรงดีนะครับสำหรับปาโก้ตัวสุดท้ายครับที่ให้ไว้ก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ โอ้โห ถ้าเป็นแบบเนี้ย ถือว่ามามาจะเอาไว้ใน favorite เลยนะสำหรับตัวที่เป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากอ่าถึงถึงแม้วันนี้เขาจะเป็นลบนะครับแต่ว่าในในสิ่งที่เขาเป็นลบเนี่ยเขาก็ยืนเหนือแท่งนะครับที่เขาจุดพูขึ้นไปเนี่ย มันทำให้เห็นว่า คือ มันยังมี volume อะ สำหรับหุ้นแบบนี้นะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะขึ้นต่อได้ นะครับ สำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นการบ้านก่อนหน้านี้ อ่าเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นการบ้านของวันอังคารเนาะทีนี้มาดูนะครับว่าหุ้นการบ้านของเรานะครับที่จะไปเทรดกันในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ เริ่มจากตัวแรกครับ อ่า เอ บี เอ็ม อุ้ยตัวนี้มีการตีกราฟไปแล้วนะครับแล้วก็เห็นไหมครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตอนนี้เขาก็ยืนขึ้นไปแล้วเนาะมี volume โอ้โห volume เข้าค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับวันนี้นะครับ มี volume เยอะ support อย่างนี้ใกล้แนวต้านแบบนี้ ก็ น่าสนใจครับอ่าถือว่าน่าสนใจนะอย่างที่บอกมาร์คชอบมากเลยหุ้นที่มันเป็นรูปยิ้มอย่างนี้ นะครับมันแสดงให้เห็นว่าเขาอะ ทรงเขาสวยนะครับ แต่ถ้าคนที่มีของเนี่ยถือไว้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะคนที่มีของแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะครับก็ อาจจะลองมองดูครับให้เขาย่อลงมานะครับแล้วก็ลองมารับดูนะครับ อ่าถ้าจะให้ ถ้าจะให้แนวรับนะครับก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก นี่แหละ ที่ที่มาร์คเคยให้ไว้นะครับ หนึ่งจุดหก แล้วก็ส่วน stop loss เราต้องยกขึ้นนะครับ ก็เป็น stop loss เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับอ่าส่วนแนวต้านของเขาก็เป็น หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง อันนี้เป็นแนวต้านตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะ ครับก็ตัวนี้น่าสนใจใส่กดไว้เลยครับ มาดูตัวที่สองนะครับ ตัวชีวาโอ้ตัวนี้ก็ถือว่าขึ้นมาได้ค่อนข้างสวยงามนะ ดูซิแนวต้านอ่ะนี่แหละ ตอนนี้ชีวานะครับเขาก็ยก ยกตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือมายืนเหนือเหนืออัน หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ขึ้นไปแต่ยังไม่ all time high นะ ขึ้นไปเกือบถึงเป้าหมายแล้ว เกือบถึง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองศูนย์ แล้ว แล้วเขาก็ทิ้งกลับลงมานะครับ ตัวนี้ถามว่าคนที่มีของควรทำยังไงนะครับ คนที่มีของเนี่ยควรรอก่อนครับ รอให้เขาย่อก่อนนะครับ เพราะว่า volume ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยช่วงนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์แปด หนึ่งจุดศูนย์เก้า เนี่ยจะเป็นช่วงที่ถ้ามันลงมาประมาณนี้แล้วยืนได้นะครับ ก็น่าสนใจควรเก็บไว้ในพอร์ตนะครับ อันนี้เป็นแนวรับของเขา ส่วน stop loss ที่ให้นะครับ ก็ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือใช้ low นี้เลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง บาทนั่นแหละเนาะหนึ่งบาท ส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ ตัวเนี้ยถ้าเข้าถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปต่อเนาะเพราะ volume เขา peak มากเลยเนี่ย ตัวนี้เก็บสามารถเป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ ที่เราจะไปเด่นพรุ่งนี้โคแมนพูดไปแล้วนะครับ ก็มีความน่าสนใจเนาะก็ลองดูนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้อ่ะแต่ว่าโอ้ถ้าถ้าดู net income เนี่ยไม่ค่อยสวยงามนะ อันนี้สำหรับคนที่จะถือเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะปล่อยผ่านนะครับ ต่อมาตัวประพัดนะครับ ประพัดตัวเนี้ยเป็นอีกเป็นอีกตัวแล้วกันที่มาร์คมาร์กเนี่ยมองมันมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็เขา volume เขาเนี่ยมันจะมีวันที่ peak เนี่ยเนี่ยสังเกตช่วงนี้มันจะเป็นวันที่ peak ของเขานะครับ ก็จะเป็นช่วงที่คนแบบเริ่มเก็บของนะ ถือว่าเป็นคนที่เริ่มเก็บของเยอะ แล้วก็เนี่ยถ้ามองถึงแนวรับแนวต้านนะครับ ตัวนี้แหละนะครับ ถือว่า แต่ถามว่า stop loss ลึกไหมลึกครับ stop loss อยู่ลึก แต่ว่า ก็ลองดูนะครับว่า เราสามารถทำกำไรกับตัวนี้ได้ไหมนะครับ ก็ถ้ามองแนวรับตรงนี้แหละครับ หนึ่งจุดแปดห้า เนี่ยเป็นแนวรับของเขาเลยนะครับ ส่วนแนวต้านก็ สอง บาทครับ อย่างที่บอก ส่วน stop loss ก็เนี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด ถ้าหลุดตรงนี้มาก็คือต้อง cut เท่านั้นนะครับ อย่าอย่าอย่าไปถือไว้เนาะเอ้ยลืม อันนี้ก็ชอบครับ อันนี้ชอบนะครับ ต่อมาตัว เอส เค เอส เค เนี่ยก็เป็นถือได้ว่าเป็นหุ้นที่จ่อนะครับ จ่อแนวจ่อแนวต้านเลยนะครับ ตัวนี้ ซึ่งแนวต้านของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่แปด นะครับ อันนี้เป็นแนวต้านที่เขาทำไว้นะครับ ก็ ถ้าถึงแนวต้านเนี่ย เราต้องดูครับว่ามันจะมีแรงขายเข้ามาหรือเปล่า แต่เชื่อมาร์กว่าต้องมีแรงขายแน่นอนนะครับสำหรับ สำหรับหุ้น เอส เค ตัวนี้เนาะ แต่ว่าทรงของเขาเนี่ย ก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นนะ สำหรับมาร์กเนี่ยนี่ครับ ก็ยังมองว่าเขาเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ในกราฟตรงนี้ กราฟมันของเขาเนี่ย นะครับ ดังนั้น แนวรับถ้าถ้าคิดอ่าถ้าถ้าให้แนวรับไว้นะครับ ก็ อ่าอาจจะมองไว้ที่ประมาณนี้ครับ ประมาณ ประมาณ หนึ่งจุดสามหก นะครับสำหรับสำหรับตัว เอส เค เนี่ย หนึ่งจุดสามหก เนี่ยเป็นแนวรับแนวรับของเขานะครับ ส่วนแนวต้านก็อย่างที่บอกครับ หนึ่งจุดสี่แปด ส่วน stop loss ให้เป็น หนึ่งจุดสองแปด นะครับ ถัดมาอ่าอันนี้พูดไปแล้ว ดี เอ็น อันนี้ เขามี volume peak มากเลย แต่ว่ามันมีการเคลียร์ข้างบนถ้าเป็นม้าม้าจะไม่เล่นนะครับ หุ้นแบบนี้ เนาะแสดงว่ามันมีการขายนะครับ ค่อนข้างเยอะ เราต้องไปดู bid offer อีกนะ ซึ่งอันนี้ขออนุญาตนะครับ ข้ามเลยนะครับ บี เอ็ม หุ้นเปิดเมืองเป็นยังไงนะครับ หุ้นเปิดเมือง เอ้ย อันนี้สวยนะ สวยนะ นะครับเขาขึ้นมีการขึ้นแล้วก็พักตัวนะครับ สะสมกำลังแล้วก็ พยายามที่จะขึ้นนะครับพร้อม volume มี support ถ้าเป็นหุ้นแบบเนี้ย อันเนี้ย ต้องติดแดงเท่านั้นนะครับ น่าสนใจนะครับ ต้องใส่เครื่องหมายน่าสนใจ ติดดาวให้เขาแล้วกันเนาะติดดาวนะครับ มองว่ามีโอกาสรุ่งนะครับ แบบนี้ อ่ะก็ขอยกขึ้นไปนะครับ แต่ stop loss ก็ให้ไว้ที่เดิมนะครับ ก็คือ แปดจุดหกห้า นะครับ ส่วน แนวต้านก็เหมือนเดิมครับ เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ บี ที เอส เป็นไงบ้าง นะครับ โอ้ บี ที เอส เนี่ยถ้าดูจากอันเดิมที่ตั้งไว้นะครับ ก็ขอยก ยกลงมานะครับสำหรับตัว บี ที เอส สวยนะ พักตัวแบบนี้นะครับ ก็ก็คือพักตัวที่แนวต้านเก่าเขานั่นแหละที่เขาเคยทำไว้นะครับ แล้วก็ยกตัวเองขึ้นไปนะครับ ยืนยืนเหนือเหนือแนวต้านเดิมนะครับ มองว่าถ้าคนที่อ่ะถ้ามองถึงคนที่มีของกับคนที่ไม่มีของนะครับ สำหรับคนที่มีของนะ ก็สามารถถือได้นะครับ ถือต่อไปได้เนาะยังยังมองเป็นขาขึ้นนะครับ ยังมองทิศทางเนี่ยยังเป็นเชิงบวกแล้วก็เป็นขาขึ้นอยู่ แต่สำหรับคนที่ไม่มีของล่ะครับ ควรทำยังไง คนที่ไม่มีของนะครับ ก็ แนวต้านที่แนวต้านของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ จะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ อันนี้คือแนวต้านของเขานะครับ เก้าจุดห้า เนี่ยคือแนวต้าน นะครับ เก้าจุดห้าห้า นะครับ แนวต้าน เอ้ย อ่ะสำหรับคนที่ไม่มีของนะครับ ก็ แนวรับนะครับจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ สิบ บาทเหมือนเดิมที่มาร์คให้ไว้นะครับ แล้วก็ส่วน stop loss จะเป็น เก้าจุดสี่ ตัวเนี้ยถือว่าน่าสนใจนะครับ เล่นในระยะสั้นได้นะสำหรับตัว บี ที เอส นะครับ หุ้นเปิดเมือง ตัวถัดมา โอ้โห ตัวนี้สวยนะครับ สวยเลย เนี่ย ตีกรอบ นะครับ สำหรับตัว อี ซี เอฟ นะครับ ตัว อี ซี เอฟ เนี่ย มีความน่าสนใจ สำหรับมานะ มีความน่าสนใจ มีความน่าสนใจตรงที่เขาเบรกขึ้นมาแล้วครับ เขามีการขึ้น พักแล้วก็ทะลุแซงขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ย อันเนี้ย volume volume เข้า peak ด้วย ตัวนี้ อ่า ถ้าเป็นคนที่มีของ run trend ไปเลยครับ ถือต่อเลยนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีของล่ะทำไง คนที่ไม่มีของนะครับ ก็แนะนำว่ารอเขาย่อครับ ลงมาพัก นะครับ พัก พักแบบสะสมกำลังก่อน ให้เขาลงมาพักตรงนี้นะครับ พักตรงนี้ เปลี่ยนเป็นสีส้ม ลงมาพักก่อนนะครับ เนี่ย พัก พักโซนนี้แหละนะครับ ถ้าเขาพักตรงนี้แล้ว เราก็ค่อยมา ค่อยมาเล่นในตอนนี้ได้นะครับ ไม่ต้องรีบเนาะ แต่ถ้าเขาขึ้นไปเลย อันนี้ก็ปล่อยเขาไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้น่าสนใจนะ ขอเก็บไว้อีกตัว นะครับ ตัวต่อมา Q House นะครับ Q House เป็นยังไงบ้าง โอ้ Q House เนี่ยสะสมกำลังมานานมากนะครับ ตั้งแต่วันไหนเนี่ย แท่งเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่เดือนเมษานะครับ เมษาจนถึงตอนนี้สะสมกำลังมาตลอดเลย จนวันนี้เขา เขารู้สึกว่าเขาอยากจะขึ้นนะครับ แต่ว่าเขายังไปได้ไม่สุดเนาะ ใช่ไหมใช่ ยังขึ้นแล้วไปได้ไม่สุดนะครับ แต่ว่า ก็เป็นตัวที่ เคยเคยเข้าไปดูงบการเงินนะครับ อันนี้นอกเรื่องนิดนึง ไปดูงบการเงินของเขาเนี่ย ค่อนข้างดีนะสำหรับตัว Q House เป็นเป็นหุ้นอสังหาที่มีงบการเงินค่อนข้างสวยอ่าแต่ถ้าเชิงเทคนิคนะครับ ก็ มองตรงนี้เลยครับ แนวต้านนะครับ อ่า สองจุดสี่ศูนย์ เนาะ แนวรับอยู่ที่ สองจุดสองสี่ นะครับ แนวรับ สองจุดสองสี่ ส่วน stop loss ให้ไว้ที่ สองจุดหนึ่งแปด นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกรอบกรอบ sideway นะ ที่เขาเล่นกันอยู่กับกรอบนี้แหละ หุ้นแบบนี้ก็ถามว่าเล่น เล่นเป็นรอบๆได้ไหมได้นะครับ อันนี้เล่นเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะไปถึงประมาณไหน แล้วก็จะกลับลงมาที่ประมาณไหน เราก็มารับต่ำๆครับ แล้วก็ไปขายที่สูงๆเนาะ ก็น่าสนใจ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ว่าถ้าจะให้สีก็อาจจะให้สีลดลงมาหน่อยเนาะ สีส้มนะครับ ให้เกรดแล้วกัน ถือว่าเป็นต่อไปจะให้เกรดนะ อ่า ถ้า เอส เค เอส เค นี้ ถ้า ถ้าสีที่ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็ขอให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่า ต่อไปจะเป็นตัว ดับเบิลยู เอช เอ ดับเบิลยู เอ อย่างที่บอกครับ ให้ไปแล้วนะครับ โอ้ยนี่ยก ยกขึ้นมาเลยเนาะ stop loss ตามเลยนะครับ ถ้ายกอย่างเงี้ย stop loss ต้องตามนะครับ ก็ถือว่า ถือว่ามันได้สวยนะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ อ่าถ้ามองแนวรับนะครับแนวรับก็อยู่ที่ประมาณสี่นี่ครับ สามจุดสี่สอง เนี่ย สามจุดสี่สอง สามจุดสี่ศูนย์ เนี่ยแนวรับเขานะครับส่วน stop loss เรายกขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็น low ของแท่งนี้นะครับแท่งใหญ่ก็คือ สามจุดสามสี่ แล้วก็แนวต้านยังให้เป็นที่เดิมครับ สามจุดหกหก นะครับตรงนี้ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะครับก็ ก็เอาไว้ใน favorite ได้เลยนะครับให้เป็นให้เป็นตัวสีแดงเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับมีความน่าสนใจ มัน อันนี้เป็นสีเป็นสีเทาดีกว่า นะครับไม่ต้องมีนะครับ ต่อไปตัวพาโคนะครับพาโคก็บอกไปแล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับก็ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะครับโอเคตรงที่ เขาย่อลงมาเนี่ยเนี่ยอย่างที่มาร์คบอกครับถ้าตัวไหนหุ้นตัวไหนที่มัน ขึ้นมาเยอะๆเนี่ย สิ่งที่เราต้องรอคือเราต้องรอเขาย่อครับ แต่ย่อวันเดียวเนี่ยเราไม่รู้หรอกแต่ ถ้าย่อแล้ว อยู่ในแนวที่เรารับได้ นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะ ตัวนี้ก็ถ้ามองนะครับในมุมมองก็ยังให้เหมือนเดิมนะครับก็แนวรับก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยครับประมาณสามบาทนะครับแนวรับ ส่วน stop loss ก็ยังเท่าเดิมครับ สองจุดแปดแปด นะครับส่วนแนวต้านก็อย่างที่ให้ไว้ครับ สามจุดสามหก อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ รุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับอ่าก็จะเป็นรายการนะครับที่สแกนหุ้นมาให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับแล้วก็พร้อมที่จะไปเทรดกันในวันพรุ่งนี้ นะครับตัวไหนที่ดีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับมันก็จะติดธงไว้ให้ เนาะ อ่าสำหรับ ธงที่เป็นสีแดงเนี่ยน่าสนใจมากนะครับก็จะมี A เอ บี เอ็ม นะครับชีวาโคแมนนะครับประพัฒนะครับ B A B A F B E M นะครับ บี ที เอส นะครับ อี ซี เอฟ ดับเบิลยู เอช เอ พาโคตัวนี้จะเป็นตัวที่น่าสนใจ ส่วนตัวที่น่าสนใจลองมานะครับก็จะเป็นตัว คิว เอช เนาะ ส่วน เอส เค กับ ที เอ็น ดี ที ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำการบ้านต่อได้นะแต่สำหรับมามาปล่อยผ่านนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายสำหรับ อี พี นี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง Mark T Channel ด้วยนะครับ ก็มาร์คก็จะพยายามทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับมาให้ทุกคนทุกๆวันนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะแล้วเราก็มีนัดกันนะครับในวันเสาร์นะครับก็จะเป็นเรามาดูนะครับว่าหุ้นการบ้านของเราเนี่ยพอผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ มันเราสามเรา มันมีเราต้องวางแผนมันอะไรถ้าเราถือมันแล้วเนี่ยเราจะวางแผนกับมันยังไงนะครับเราจะขายดีไหม ที่แนวต้านหรือเราจะต้อง stop loss หรือมันหมดเทรนไปแล้วอันเนี้ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ